สี่วิธีทำให้แฟนเก่ากลับมาขอคืนดีคุณอีกครั้ง ข้อหนึ่ง ทำตัวเองให้สวยสะพรั่ง คุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้สวยมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณต้องดูแลผิวพรรณของคุณ ผมของคุณ หน้าของคุณ หุ่นของคุณ การแต่งตัวของคุณเนี่ยให้สวยสะพรั่งมากขึ้นกว่าเดิม มากกว่าตอนที่คุณอยู่กับแฟนเก่านะคะ เมื่อแฟนเก่าคุณเนี่ยเขาแอบมาส่องคุณ หรือว่าเขาแอบมาส่องคุณ หรือว่าเขาเจอคุณโดยบังเอิญที่ไหนก็ตามเนี่ย ให้เขาคิดว่า เอ้ยทำไมเธอถึงสวยขึ้นนะ ทำไมคุณถึงดูดีสวยขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่กับเขาเป็นแฟน และนั่นแหละจะทำให้เขาเนี่ยเสียดายที่ทิ้งคุณไป และอยากกลับมา return ขอคืนดีกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อสอง ลบลืมความเศร้าเสียใจไปให้หมด คุณต้องวางตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงคนใหม่ที่ไม่เศร้าอีกต่อไปแล้ว ไม่ผิดหวัง ไม่อกหัก เสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในใจคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังขมขื่นอยู่ ยังเจ็บอยู่ แต่คุณเนี่ยต้องทำตัวเองให้แบบว่าร่าเริงแจ่มใส โดยการที่คุณเนี่ยอาจจะนัดเจอเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไป hang out กับเพื่อน ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆกับเพื่อนนะคะ ซึ่งนี่แหละคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุข เป็นผู้หญิงที่มีออร่า เป็นผู้หญิงที่เหมือนกับว่า อุ๊ย เอ่อ เขาอาจจะคิดว่า อุ๊ย ทำไม เอ่อ แฟนเก่าฉันเนี่ยไม่เสียใจเลยนะ ที่แบบว่าฉันทิ้งไป และนี่แหละยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยแบบว่ารู้สึกผิดนะคะ ที่ทิ้งคุณไป ดังนั้นแล้วจงมีความสุขอยู่เสมอนะจ๊ะสาวๆ ข้อสาม อัปเดตทางโซเชียลว่าคุณมีความสุขสบายดี การที่เราเนี่ยเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วนะคะ คุณเข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะบล็อกแฟนเก่าไปเลย แต่ทำยังไงเนี่ยที่คุณยังแบบว่ายังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แล้วเขาก็เป็นคนเดียวคุณอยู่ คุณอยากให้เขาเนี่ยกลับมา return หรือว่าขอคืนดีกับคุณนั่นเอง คุณต้องอัปเดตโซเชียลว่าคุณมีความสุขสบายดีโดยเวลาที่คุณเนี่ยไปไหนมาไหนก็ตามนะคะ กับเพื่อนคุณกับครอบครัวคุณ หรือไปคนเดียวก็ตามให้คุณเนี่ยอัปเดตว่าคุณเนี่ยมีความสุขมากๆ คุณไปดื่มกาแฟกับเพื่อน ไปกินข้าวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส ซึ่งเขาก็อาจอยากจะสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคุณแหละ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเขานะคะ แอบมาส่องดู Facebook ดู Instagram ดูอะไรก็ตามของคุณนะคะ แล้วเขาเห็นคุณเนี่ยสวยขึ้นมีความสุขขึ้น เขายิ่งอยากกลับมา return ขอคืนดีกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ปรับปรุงนิสัยใหม่ให้ดีขึ้น ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมีนิสัยที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่คุณเนี่ยอยู่กับแฟนเก่าคุณ คุณอาจจะมีนิสัยที่แบบขี้เหวี่ยง ขี้วีน เอาแต่ใจตัวเอง โกรธง่าย เป็นคนที่ขี้หึงนะคะ และสาเหตุนี้ทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ และเป็นสาเหตุทำให้เลิกกัน คุณต้องปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์เย็นขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นมีความสุขมีพลังงานบวกมากขึ้นเป็นคนที่คิดบวกอะไรแบบนี้เมื่อแฟนเก่าคุณเขามองกลับมาเขาเห็นคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเป็นคนที่แบบว่า น่ารักเป็นคนที่น่าเอ็นดูเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีเหตุผลเนี่ยเขาจะอยากกลับมาขอ return ขอคืนดีคุณนั่นเองนะคะและนี่ก็คือนะคะสี่วิธีทำให้แฟนเก่ากลับมาขอคืนดีกลับมาขอ return กับคุณซึ่ง เหตุผลสาเหตุของการเลิกกันมันไม่ได้รุนแรงอะไรคุณยังรักแฟนเก่าอยู่แล้วเขาเนี่ยก็ยังรักคุณอยู่การเลิกลากันอาจจะเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบหรือว่านิสัยเสียอะไรก็ตามของคุณนะคะ วิธีนี้สามารถช่วยให้แฟนเก่าเนี่ยกลับมาขอคืนดีคุณได้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะสาวๆด้วยรักจากครูนุชค่ะ